สวัสดีครับนักศึกษาที่รักทุกท่านครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวิชาโครงงานเพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้นะครับ ตรศูนย์สองศูนย์ศูนย์หกนะครับ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับ พบกับครู มณีศรีมุนี ก็เป็น อี พี ที่เก้านะครับ คลิปการสอนครั้งที่เก้าที่จะให้พวกเราได้ พบกันในวันนี้นะครับ สำหรับเนื้อหาที่เรียนมาทั้งหมดนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่จะ สรุปเนื้อหาของวิชาโครงงานทั้งหมด นะครับ ที่พวกเรา เรียนกันมาแล้วนะครับ ก็เหลืออีกสอง อี พี ก็คือ อี พี เก้า และ อี พี สิบ นะครับ อี พี เก้า นี่ก็จะสรุปเนื้อหาทั้งหมด ส่วน อี พี สิบ ก็ครูจะมา ติวหรือเก็งแนวข้อสอบปลายภาค ที่พวกเราจะได้สอบกันวันที่ สอง สาม นะครับ ตุลาสองห้าหกสี่นี้นะครับ สำหรับวันนี้ ครูมีวิทยากรสาวสวยนะครับ ที่จะให้พวกเราได้ พบนะครับ จะสรุปเนื้อหาทั้งหมดที่เรียนมาทั้งหมดเลย ไม่ทราบพร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วครูก็จะให้พวกเราได้พบกับ คุณ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ World Wide Science วิทยาศาสตร์ง่ายๆ แค่ปลายนิ้วค่ะ และวันนี้ค่ะ ครูก็จะพาพวกเรานะคะไปรู้จักกับอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะ นั่นก็คือการทำโครงงานทางวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ ครูคิดว่าถ้าพร้อมแล้วไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ ถ้าพูดถึงโครงงานทางวิทยาศาสตร์นะคะเรามาทำความเข้าใจกันก่อนเลยว่าโครงงานเนี่ยคืออะไรนะคะโครงงานเนี่ยนะคะก็หมายถึงกิจกรรมค่ะที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนหรือนักเรียนเนี่ยนะคะได้ศึกษาค้นคว้าค่ะและลงมือปฏิบัติด้วยตัวเองนะคะตามความสามารถตามความถนัดตามความสนใจโดยอาศัยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะหรือกระบวนการอื่นๆใช้ในการศึกษาหาคำตอบในเรื่องนั้นๆค่ะโดยนักเรียนเนี่ยนะคะจะไม่ได้ทำงานนี้เพียงลำพังค่ะแต่นักเรียนนะคะจะมีครูผู้สอนค่ะคอยช่วยกระตุ้นคอยแนะนำคอยให้คำปรึกษาซึ่งแน่นอนค่ะในการจะศึกษาโครงงานนี้นะคะมันก็ต้องเริ่มต้นตั้งแต่การเลือกหัวข้อการค้นคว้าการดำเนินการการวางแผนการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงานต่างๆซึ่งโดยทั่วๆไปเนี่ยนะคะโครงงานนี้ค่ะเราจะสามารถทำคนเดียวหรือทำงานเป็นกลุ่มก็สามารถที่จะทำได้ค่ะ ถ้าพูดถึงประเภทของโครงงานนี่นะคะก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสี่ประเภทค่ะเรามาดูประเภทแรกกันก่อนเลยนะคะประเภทแรกก็คือโครงงานประเภทสำรวจนั่นเองค่ะโครงงานประเภทสำรวจนี่นะคะชื่อก็บอกอยู่แล้วค่ะว่าเป็นโครงงานประเภทที่เราจะเก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อหาสาเหตุนะคะหรือ สำรวจความคิดเห็นหรือรวบรวมข้อมูลที่ได้มาจากปัญหาค่ะซึ่งส่วนใหญ่นะคะโครงงานประเภทนี้เนี่ยเราจะเอาข้อมูลตรงนี้ค่ะไปใช้ในการทำการทดลองทางวิทยาศาสตร์อื่นๆต่อไปหรือตลอดจนสาเหตุหรือปัญหาที่เรารวบรวมมาได้นี่นะคะเราก็จะไปหาวิธีการแก้ไขหรือปรับปรุงร่วมกันต่อๆไปนั่นเองเรามาดูโครงงานประเภทต่อไปกันเลยค่ะก็คือโครงงานประเภททดลองอ่าแน่นอนค่ะโครงงานประเภทนี้เนี่ย นะคะก็จะเป็นโครงงานที่เราจะต้องออกแบบการทดลองค่ะเพื่อศึกษาว่าผลการทดลองนั้นเนี่ยเป็นไปตามสมมุติฐานที่เราเนี่ย ตั้งไว้หรือเปล่า ถ้านักเรียนจำได้นะคะก่อนเราจะเริ่มกระบวนการทดลอง นักเรียนจะต้องมีการตั้งสมมุติฐานก่อนถูกไหมคะ ซึ่งการทำการทดลองเนี่ยจะเป็นการตอบคำถามว่าเอ๊ะสมมติฐานที่เราตั้งเนี่ยถูกหรือผิดซึ่งนักวิทยาศาสตร์ก็จะต้องยอมรับค่ะผลการทดลองนั้นๆแล้วก็ต้องยอมรับว่าสมมติฐานของเรานั้นถูกหรือผิดด้วยค่ะ ซึ่งเมื่อสิ้นสุดการทดลองแล้วเนี่ยนะคะผลที่ได้จากการทดลองเนี่ยก็จะนำไปสู่การเป็นการเป็นข้อมูลใหม่ๆเป็นความรู้ใหม่ๆหรือนำไปสู่แนวทางการปฏิบัติใหม่ๆนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างโครงงานประเภทการทดลองกันนิดนึงนะคะเช่นโครงงานการทดลองยากันยุงจากพืชสมุนไพรอ่านักเรียนอาจจะมีสมุนไพรสักสามชนิดเป็นตะไคร้ มะกรูดหรืออาจจะเป็นขิงอ่ะสามชนิดนะที่นักเรียนเลือกขึ้นมาอาจจะเป็นสมุนไพรที่มีอยู่ในชุมชนของนักเรียนใกล้ๆบ้านใกล้ๆโรงเรียนแล้วนักเรียนมาลองว่าเอ๊ะ สมุนไพรชนิดไหนเนี่ยมีผลต่อการ ไล่ยุงหรือการกำจัดยุงได้ดีกว่ากันมาดูโครงงานประเภทต่อไปค่ะประเภทที่สามนะคะก็คือโครงงานประเภทสิ่งประดิษฐ์ค่ะ โครงงานประเภทสิ่งประดิษฐ์เนี่ยนะคะก็เป็นโครงงานที่ประยุกต์หลักการทางวิทยาศาสตร์ค่ะเข้าสู่กระบวนการปฏิบัติโดยอาศัยเครื่องมือวัสดุอุปกรณ์เนี่ยนะคะเพื่อประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่ๆเพื่อมาใช้ในการตอบสนองต่อวัตถุประสงค์ที่นักเรียนเนี่ยตั้งเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นซึ่ง สิ่งประดิษฐ์นั้นๆเนี่ยนะคะก็อาจจะมาจากวัสดุในท้องถิ่นที่มันมีอยู่มากมายแล้วนักเรียนเห็นว่าเอ้ยมันไม่เกิดประโยชน์เลยแต่นักเรียนเอามาทำให้มันเกิดประโยชน์มากขึ้นเนาะแล้วมาดูโครงงานประเภทสุดท้ายกันเลยค่ะนั่นก็คือโครงงานประเภททฤษฎีนั่นเองนะคะโครงงานประเภททฤษฎีเนี่ยก็จะเป็นโครงงานที่มีลักษณะในการหาความรู้ใหม่ๆซึ่งแนวทางในการหาความรู้นี่ก็จะแตกต่างจากโครงงานประเภทอื่นๆนะคะก็จะใช้วิธีการรวบรวมข้อมูลจากแหล่งเอกสารต่างๆเนาะและเราก็จะเอามาวิเคราะห์จากสถิติเนี่ยมาวิเคราะห์จากสถิติแล้วก็เอามาอภิปรายผล หรือพูดง่ายๆก็คือเป็นโครงงานที่ศึกษาค้นคว้าข้อมูลที่เกิดจากข้อสงสัยหรือบทเรียนนำมาขยายผลนะคะทำให้เราได้เห็นในแง่มุมต่างๆที่เราสงสัยนั่นเอง จบไปแล้วนะคะกับโครงงานทั้งสี่ประเภทตอนนี้นักเรียนรู้แล้วล่ะว่าสี่ประเภทเนี่ยมีอะไรบ้างเรามาดูขั้นตอนในการปฏิบัติโครงงานกันเลยค่ะ ในส่วนของขั้นตอนการทำโครงงานนะคะขั้นตอนแรกที่ถือว่าสำคัญมากๆเลยนะคะนักเรียนก็คือการคิดแล้วก็การเลือกหัวข้อหรือหัวเรื่องค่ะเพราะฉะนั้นมันจะต้องมาจากการที่เราเนี่ยสงสัยอยากจะเรียนรู้และมีความสนใจในสิ่งนั้นจริงๆค่ะซึ่งถือว่า มีหลักการง่ายๆนะคะในการตัดสินใจก็คือหนึ่งแหละนักเรียนจะต้องดูถึงความเหมาะสมกับระดับความรู้ของเราตลอดจนวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในชุมชนเรามีไหมในโรงเรียนเรามีไหมเราสามารถหาได้ง่ายไหม ที่สำคัญอีกหนึ่งหัวข้อเลยก็คืองบประมาณค่ะนักเรียนแล้วก็ต้องดูให้เหมาะสมค่ะแล้วก็ดูระยะเวลาด้วยอย่างหนึ่งก็คือที่สำคัญมากก็คือเรื่องของความปลอดภัยค่ะโครงงานของเราเนี่ยต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยแล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของแหล่งความรู้ว่า มันยากมันง่ายในการหาข้อมูลขนาดไหนแล้วแหล่งความรู้นั้นเนี่ยมันอยู่รอบตัวเราไหมหรือมันไปไกลเกินไปไหมนะคะนี่ก็คือจะเป็นเกณฑ์หลักๆแหละที่เราจะใช้ในการตัดสินใจในการเลือกหัวข้อโครงงานค่ะเราก็จะไปที่การวางแผนกันเลยในทุกการทำงานค่ะต้องมีการวางแผนนะนักเรียนซึ่งการวางแผนการทำโครงงานเนี่ยก็จะรวมไปถึงการเขียน เค้าโครงโครงงานด้วยอันนี้สำคัญมากนะคะนักเรียนเค้าโครงโครงงานนะเค้าโครงโครงงานเนี่ยจะประกอบไปด้วยหัวข้อก็คือหนึ่งชื่อโครงงานค่ะชื่อโครงงานเนี่ยควรเป็นชื่อที่กระทัดรัดชัดเจนสื่อความหมายอ่านแล้วเข้าใจผู้อ่านเนี่ยรู้เลยว่านักเรียนต้องการทำโครงงานอะไรต่อมาค่ะมีชื่อผู้ทำโครงงานคนเดียวหรือกลุ่มใส่ลงไปชื่อที่ปรึกษาก็คือคุณครูของเราค่ะหัวข้อต่อไปค่ะก็คือหลักการและเหตุผลค่ะซึ่งหลักการและเหตุผลเนี่ยนะคะก็จะเป็นส่วนที่เราอธิบายว่าทำไม เราจึงเลือกทำโครงงานเรื่องนี้ มีความสำคัญอย่างไร มีหลักเกณฑ์ มีทฤษฎีอะไรที่เกี่ยวข้องบ้าง หรือสุดท้ายแล้วเนี่ยทำไปแล้วเนี่ยเราจะได้อะไรจากการทำโครงงานนี้นะคะ หัวข้อต่อไปค่ะ ก็คือจุดมุ่งหมายหรือวัตถุประสงค์อันนี้สำคัญมากๆนะคะ ต้องชัดเจน เพราะเราจะรู้ว่าการทำงานของเราเนี่ยตอบสนองต่อวัตถุประสงค์ไหมค่ะ มาดูหัวข้อต่อไปกันเลยนะคะ ก็คือสมมติฐาน อันนี้ถ้ามีนะ ไม่จำเป็นว่าทุกโครงงานจะต้องมีนะคะ ต่อมาค่ะก็มาเป็นเรื่องของวิธีการดำเนินงานหรือขั้นตอน ซึ่งเราก็ต้องออกแบบกรอบให้ชัดเจน เพื่อเวลาที่เราปฏิบัติเนี่ยจะได้เป็นขั้นเป็นตอนค่ะ หัวข้อที่แปดค่ะก็คือแผนปฏิบัติงาน ซึ่งมันจะเป็นการกำหนดระยะเวลาค่ะ ตั้งแต่เริ่มต้นเลย ตั้งแต่เราเขียนแผน เราลงมือเก็บข้อมูลจนถึงเราสรุปนั่นเองนะคะ หัวข้อที่เก้าค่ะก็คือผลที่คาดว่าจะได้รับ และหัวข้อสุดท้ายก็คือเอกสารอ้างอิงค่ะ เราจะต้องอ้างอิงจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ค่ะ จากนั้นค่ะเราก็จะเริ่มดำเนินงานโครงงานไปจนถึงการเขียนรายงานการนำเสนอผลงานค่ะ ซึ่งการนำเสนอผลงานเนี่ยนะคะก็อาจจะอยู่ในรูปของป้ายนิเทศนะคะหรือแผ่นพับก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมที่นักเรียนจะนำเสนอให้กับผู้ที่จะมาชื่นชมในส่วนของผลงานของเรานั่นเอง ซึ่งในนี้ค่ะก็จะต้องเป็นส่วนที่สรุปว่าเราทำอะไรได้ผลอย่างไร แล้วมันตอบสนองต่อวัตถุประสงค์หรือตรงตามสมมติฐานที่เราตั้งไว้หรือเปล่านั่นเองค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะในส่วนของขั้นตอนการทำโครงงานแล้วก็ประเภทของโครงงานทั้งหมด เรามาดูกันเลยนะคะว่าทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ทั้ง สิบสาม ทักษะนั้นมีอะไรบ้าง ทักษะแรกนะคะ กลุ่มแรกคือทักษะขั้นพื้นฐานค่ะมีทั้งหมด แปด ทักษะนี้เลย ทักษะแรกค่ะคือการสังเกตค่ะ การวัด การจำแนกหรือทักษะการจัดประเภทสิ่งของค่ะ ทักษะการใช้ความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซและสเปซกับเวลาค่ะ ทักษะการคำนวณและการใช้จำนวน ทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล ทักษะการลงความเห็นจากข้อมูล และสุดท้ายก็คือทักษะการพยากรณ์ค่ะ ส่วนอีกห้าทักษะนั้นนะคะ ก็คือทักษะขั้นผสมค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ทักษะขั้นผสมเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ ทักษะแรกนะคะก็คือทักษะการตั้งสมมติฐานค่ะ ทักษะการควบคุมตัวแปร ทักษะการตีความและลงข้อสรุป ทักษะการกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการ และทักษะสุดท้ายค่ะ ก็คือทักษะการทดลองนั่นเองค่ะ ทั้ง สิบสาม ทักษะนี้นะคะ ก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยทำโครงงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ เอาล่ะ วันนี้คุณครูและรายการ World Wide Sci วิทยาศาสตร์ง่ายๆ แค่ปลายนิ้ว ต้องลานักเรียนทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมไปทบทวนความรู้และนำไปใช้ในการทำโครงงานวิทยาศาสตร์อย่างมีความสุขนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ต่อไปก็เป็นใบงานครั้งที่เก้า ใบงานครั้งที่เก้านะครับ จะไม่มีงานที่มอบหมายเพิ่มเติมต่อไปแล้วนะครับ แต่จะให้นักศึกษาส่งโครงงาน ที่ครูเคยมอบหมายไป ครั้งที่แล้วนะครับ คนละหนึ่งเล่มนะครับ หรือกลุ่มละหนึ่งเล่มนะครับสมาชิกไม่เกิน สามคนนะครับ ให้นักศึกษานำมาส่ง ในสัปดาห์หน้านะครับ ส่วนคลิปการสอนครั้งถัดไปก็จะเป็น อี พี สิบ นะครับครูจะจะมาติวข้อสอบ วิชาโครงงานทั้งหมดนะครับ สำหรับ อี พี เก้า ในวันนี้ก็ จบไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ